ยุทธการเด็ดปีกทักษิณได้เริ่มขึ้นแล้วครับนะครับก่อนหน้านั้นท่านจะได้เห็นว่านะครับว่ามีการคดีฮั้วสวนะครับที่คุณทักษิณนะครับนะเป็นต่อมีอำนาจเหนือกับทางกลุ่มอนุรักษ์นิยมเนาะคือหรือทางภูมิใจไทยอะไรกันแล้วแต่นะครับนะคุณทักษิณน่ะเอาการฮั้วเลือกตั้งฮั้วสวนั้นนะครับมาเป็นข้อต่อรองเพื่ออะไรเพื่อว่าจะให้คุณยิ่งลักษณ์ได้กลับบ้านได้เร็วนะครับเพราะตอนนี้ทั้งชีวิตคุณทักษิณนะก่อนหน้านี้นะครับณปัจจุบันเนี่ยนะก็คุณทักษิณมีเรื่องเป็นห่วงอยู่อย่างเดียวคือจะทำยังไงให้คุณยิ่งลักษณ์กลับบ้านถูกไหมครับคดีฮั้วสวเนี่ยนะครับจึงถูกยกขึ้นมาเพื่อให้คุณทักษิณขอให้คุณยิ่งลักษณ์ได้กลับบ้านในเร็วๆนี้นะครับนะไม่ใช่ถูกดึงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับแล้วคุณทักษิณไม่มีอำนาจในการที่จะต่อรองกับกลุ่มอนุรักษ์นิยมเลยเพราะฉะนั้นมันจึงเกิดเรื่องของคดีฮั้วสวขึ้นมาถูกไหมครับนะเสร็จแล้วนะครับก็ถ้าเกิดว่านะครับแต่ว่าทางทีมพรรคน้ำเงินต่างๆนะครับกลุ่มอนุรักษ์นิยมเขาก็รู้ทันถูกไหมครับแต่เขาไม่รู้จะแก้ไขปัญหายังไงนะครับนะถ้าเกิดว่าคุณยิ่งลักษณ์ได้กลับบ้านมาเร็วนะเขาก็จะควบคุมคุณทักษิณไม่อยู่ถูกไหมครับควบคุมคุณทักษิณไม่ได้พอควบคุมไม่ได้เขาก็ไม่รู้ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นเพราะมันเคยเกิดขึ้นมาแล้วเมื่อสมัยตอนคุณทักษิณมีอำนาจเต็มที่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเขาก็ยังไม่อยากให้สถานการณ์มันเกิดขึ้นถูกไหมครับมันจึงมีการยื้อกันไปคุณเชื่อนะครับว่ายังไงการเลือกการพิจารณาในการรับคดีฮั้วสวเนี่ยยังไงมันก็จะไม่เกิดขึ้นมันจะเลื่อนไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเหตุผลเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่ายุทธการในอีกอันหนึ่งครับซึ่งการที่คุณทักษิณนะครับนะใช้คุณยิ่งลักษณ์นะครับมาเป็นตัวต่อเป็นมีอำนาจตัวคนที่มีอำนาจต่อรองนะครับในการคดีฮั้วสวเนี่ยนะครับพรรคประชาชนก็รู้นะครับผมว่าพรรคส้มเขาก็รู้นะครับเพราะฉะนั้นพรรคส้มนะครับก็ใช้วิธีอย่างนี้นะครับนะก็ตอกลิ่มทิ่มประตูไปเลยนะครับคือการเอาอภิปรายไม่ไว้วางใจคุณนายกอุ๊งอิ๊งเพียงคนเดียวนั่นเท่ากับว่าตัดอำนาจการต่อรองของคุณทักษิณที่มีต่อกลุ่มอนุรักษ์นิยมนี่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดเลยถูกไหมครับนะเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเลยถูกไหมครับนะแล้วหลายคนก็บอกว่าอ้าวถ้าตัดอย่างนี้ไปเข้าข้างน้ำเงินหรือเปล่านะครับนะเดี๋ยวฟังต่อไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับนะพอตัดอำนาจของคุณทักษิณเสร็จแล้วถูกไหมครับเพราะว่าคุณยังไงคุณทักษิณเนี่ยก็จะไม่มีอำนาจต่อรองกลุ่มอนุรักษ์นิยมหรือพรรคร่วมต่างๆเพราะว่าถ้าเขาไม่ยกมือสนับสนุนคุณอุ๊งอิ๊งเลยเนี่ยนะครับนะก็จบนะครับคุณอุ๊งอิ๊งก็จบถูกไหมครับนะพอจบแล้วต้องมีการเลือกตั้งใหม่นะมันก็ไปเข้าทางกลุ่มอนุรักษ์นิยมนะครับก็เตรียมคุณอนุทินไว้แล้วนะครับลำดับต่อไปเพื่อจะได้มาเป็นตัวแทนอนุรักษ์นิยมนะครับถามว่าถ้าเป็นอย่างนั้นพรรคส้มได้อะไรขอโทษนะครับนะคุณก็รู้อยู่ฝั่งอนุรักษ์นิยมนะครับนะคนที่ยังมีคะแนนเสียงเป็นคนที่ นิยมชมชอบของประชาชนนะฮะอยู่บ้างนะครับนะมากกว่าเพื่อนทางฝั่งนิยมก็คือคุณทักษิณถ้าเกิดคุณทักษิณนะครับนะไม่มีอำนาจต่อรองหรือเป็นไม่มีปีกแล้วนะครับบินไม่ได้แล้วนะครับนะไม่มีอำนาจต่อรองกับพรรคร่วมทั้งหลายเนี่ยนะครับนะคุณทักษิณก็จะ เสื่อมผลงานเสื่อมอำนาจในการที่เป็นที่รักประชาชนลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆถูกไหมครับพอเสื่อมอำนาจปุ๊บเนี่ยแม้ว่าจะให้คุณอนุทินขึ้นมาเป็นแทนนะครับนะพรรคส้มก็บอกว่าไม่ยากนะครับนะเพราะว่าทางภูมิใจไทยเลยนะครับท่านก็มีแผลเยอะนะครับนะพรรคส้มเนี่ยสามารถที่จะเอาแผลต่างๆภูมิใจไทยต่างๆนะครับมาทำให้พี่น้องประชาชนเข้าใจและมีความรู้ ได้รับความรู้ความเข้าใจทางการเมืองเพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นนะครับนะแผนของพรรคส้มนะครับในการที่ยื่นอภิปรายนายกอุ๊งอิ๊งคนเดียวนะครับนั่นก็คือเด็ดปีกคุณทักษิณนั่นเองทำให้คุณทักษิณหมดอำนาจต่อรองพอหมดอำนาจต่อรองปุ๊บนะครับความเชื่อถือความเชื่อมั่นในความรู้ความสามารถในการบริหารบ้านเมืองต่างๆคุณทักษิณก็จะไม่มีพอคุณทักษิณไม่มีคุณอนุทินนะครับเป็นตัวแทนฝั่งอนุรักษ์นิยมนะครับพรรคส้มก็บอกว่ายิ่งทำให้พี่น้องประชาชนนะครับได้เห็นชัดว่ากลุ่มอนุรักษ์นิยมนะครับทางฝั่งอนุรักษ์นิยมเนี่ยไม่มีคนที่จะสามารถที่จะบริหารบ้านเมืองให้ประสบความสำเร็จได้นะครับนี่คือสุดท้ายนะครับประชาชนก็ต้องหันมาสนับสนุนพรรคประชาชนนะฮะและพรรคประชาชนก็จะชนะในเกมการเมืองแบบ ไม่ต้องมีความรุนแรงนะครับนะเป็นการชนะโดยใช้ประชาชนเป็นแบ็คข้างหลังโดยการตัดสินใจของพี่น้องประชาชนเองนะครับนะนี่คือเกมที่พรรคประชาชนนะครับนะ วางไว้นะครับผมว่าลึกไหมครับนะผมว่าโคตรลึกเลย